อ่ะช้างยกโอ้เข้าใจโอ้ยอย่างติดจำติงโอ้ป่าเท่าปลากายมันกาบงั้นโอ้ปลาน้อยดอก โอ้ยปลาอย่างแหมนั่นปลาดาบ ปลากายกาบอยู่หั่นเปิ้งกะจำขยิงขย่างอยู่เจ้าแล้วอ่ะ
ได้วะนี่
ตวงปื้นตวงปื้น
ขาจะหัก
ปื้นอยู่หูปื้นเหียน่ะ โอ้เจอละเจอละเออ ก็ว่าปลาอย่างกาบ ต้องจำกายน่ะ
น้อยไปน้อยล่ำ
มีปื้นแต่เนาะ
เขาจับออกไปแล้ววะ
นั่นมันมัน
เอาเด้อ
อ้าวว่าง
หันตัวหัน
เดี๋ยวนะ
โลไปทางมาเด้อ เหมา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  หมอหมอ จำผมมันบอกว่าดอกนี่ ไม่เช้าเนี่ย
ได้ปลากายแล้ว
เย็นเหลือน้อยเด็ก เหลือคุณยังไงน้อยเดียวนะ อยากไหนนะ
โอ้ปลาอย่างนี้ปลาดาบถึงมันหลายแต่ อย่างนี้ปลานี่ปลากดปลาอย่างนี้เต็งเอาปลา ปลาซ้อยกับปลาดาบ ปลาดาบทั้งนั้นละตีน้อยนี่เออ
ป่านั่นกันเอาป่าคล้ายปลาข้าวกัน
อืม
ปลาดาเติบมัน ก้างหลายครับ
ปลาสร้อยนี่ ว้า <laughs> ตัวบัตัน
มาละมาละ
ปลาดาบ
โอ้เป็นป่าจะอีนี่
ปลาดาบ ปลาปลาน้อยเสียดายเนาะ กำแต่กำว่า
ระวังป่าใหญ่เข้าจำน้อยหมู ไป
เอาละ ปลาอย่างนั้นนะปลาดาบพะเมาะ
หมาลูก วางหมาไม่ไหนนะเดี๋ยวขอจับเขาแล้วผืนด้วยเดี๋ยว
ปลาดาบตัวใหญ่เนาะ เขาว่าลาบล้ำนะปลาดาบนี่
ลาบอย่างเดียวกลางหลาย
มาบอกนี่ตัวน้อยลำเนาะ
เอาสามรอดกะ
หลอดก็รุ่นนี้หลอดแน่นอนนะ
ออกผีแล้วห่อแล้วด่าสามมันรอดอ่ะ
โอ้ ติด อืมปลาสวายอุ๊ยอย่างนี้ โอ้ อะไรดาบอะไรนี่เต็งสะโด ปลาปีกเจ้าปลาปีกกับสะโด
ได้ป่าคือพอได้ป่าตัวเดียวอีก รัดสองร้อยก็มี
อืม คนไหนป่ามันถ้าจะหนีโอ้ยปวงจำดินแห้งขนาดว่าปลา โอ้ เออปลากายปลาดาบ โห
เอาละเก่งละ
โหจำเนืดเนืดว่าอย่างนี้
เก่งละ มาเก่งมาพี่น้อง
ปลากระโห่ กระโห่
พูดเข้านะปอง จะพูดเข้านะก็โหนะ
ปลานิล
โอ้มาละป่ามีราคาป่านิ้นปะวัง ป่าอะไรอยากปิ้งอะมั้ง ลายปุ่นเนี่ยมันม่วนวะ
ปลาไปปุ่นพอเบิ่งปุ่นว่างม่อน
เดี๋ยวไปดู